โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว Fluke F O Rever นะครับ ตามที่บอกกันไว้นะครับว่าเราจะไปทำการสุ่ม Cha-in นะครับ ให้ มารีวิวกับคุณผู้ชมดูเพราะว่าตัวละครของผมเนี่ยขาดแค่ Cha-in ตัวเดียวใช่ไหม อ่าแต่ตอนนี้เนี่ยผมมีแล้วนะครับผมผมมีแล้วครบทุกตัวแล้วนะครับยกเว้นตัวใน Battle Pass กับเอ่ออลูคาร์ดนะครับที่อยู่ในตู้เนาะก็ได้ยากเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยว เราจะไปรีวิวชาอินกันนะครับผมก็ชาอินตอนนี้ก็ผมเป็นหนึ่งดาวเนาะแล้วก็ stat ก็มี damage เนี่ยเป็น stat A นะครับส่วน ระยะเออ cooldown เนี่ยเป็น Z บวกนะครับผมก็ไม่รู้ว่า Z บวกนี่มันคืออะไรมันดีหรือเปล่านะ แล้วก็ ส่วนระยะเนี่ยเป็น B นะครับแต่ว่าก็ยังไกลอยู่นะครับนี่ระยะเป็น B แต่ก็ยังไกลอยู่เลยนะครับผมนะอ่า Evo แล้วนะครับผม Evo แล้วส่วนรีโลเนี่ยก็จะเป็น นักยิงปืนนะน่าจะ อะไรก็ไม่รู้นะครับเออ เราจะเอาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยว Speed Wagon นะครับตาม step เดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอานี้ไป ไปไปถ่วงไปดูไปถ่วงข้างหลังด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคิวของตัวสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือเบชิต้าของเรานั่นเองนะครับผมเทพเจ้าไม่รวมกลุ่มเนาะอืมก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยว หลังจากรีวิวเบชิต้าก็เราก็น่าจะได้ ได้เจ้า ตัวใน Battle Pass แล้วนะครับ ก็อีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวก็เดี๋ยวมารีวิวให้ครบๆกันเลยดีกว่านะครับผมนะอ่ะไปเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวชาอินกันนะ เราไป story อ่าเหมือนเดิมนะ เอ้ย Infinity เหมือนเดิมโอเค ก็จะพูดทุกคลิปนะครับพูดเหมือนเดิมนะว่า เราเนี่ยไม่ได้เน้น แบบ <laughs> คือ รายละเอียดจ๋าคือแบบเราไม่ได้เน้นแบบ โอ้ my god ต้องรายละเอียดแบบบึ้มบึ้มบั้มบั้มนะเรานี่ เราเน้นแค่ว่าอ่ะ Cha-in ทำอะไรได้บ้าง <coughs> นะครับ Cha-in ทำอะไรได้บ้างตอนนี้ก็ตีเป็นเป็นแถวแนวตรงนะครับตีฮิตเดียวเนาะสำหรับ skill แรกอัปเกรดศูนย์เนาะอืม ก็ ก็ยังงั้นๆอยู่นะครับก็ยังงั้นๆอยู่นะครับอืม สามารถวางได้ห้าตัวเลยนะครับนี่นี่นี่ห้าตัวเห็นไหมหนึ่งกับห้านะครับ ก็ค่อนข้างแบบดีเลยนะครับวางได้ห้าตัวนะครับเดี๋ยวเราวาง กันตัวหลุดสักนิดหน่อยนะครับ กันตัวหลุดหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเราเรารีวิวชาอินอยู่นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้รีบอัพอะไร และอีกอย่างมันตีแค่ฮิตเดียวนะผมกลัวมันหลุดเนาะอืม เรารีวิวกันแบบบ้านๆนะครับ ให้น้องๆเนี่ยดู skill มันดู ดูแบบประเมินค่าท่าทางการตีหรือว่าการตีของแต่ละฮิตของน้องเนี่ยว่าคุณค่ากับการ Evo หรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนั้นนะ เราจะไม่รีบร้อนแบบ คือเราจะไม่ได้ลง เราไม่ค่อยได้ลงรายละเอียดนะ เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้อย่างเช่น skill ติดตัวของเขาเนี่ยคือ cri rate เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ cri damage เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่ๆก็เป็น cri rate อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ อ๋อ ก็คืออันเนี้ย cri rate เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ cri damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เมื่อตีมอนปกติ น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งนะ ส่วนจะเพิ่มมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นรวมกับอันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ เมื่อตีบอสนะครับผม อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ อืม ส่วนไอ้เต้นเต้นเต้นอะไรก็ผมก็ไม่รู้เนี่ยอะ <laughs> คืออย่างที่ผมบอกนะ ผมมารีวิวแบบ รีวิวแบบว่า skill มันเฉยๆว่าแบบเออวางมันวางแล้วมันจะเป็นยังไงให้น้องๆเห็นว่าเออพอ Evo แล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ อืม ไม่ได้แบบรีวิวแบบโพงพางโพงพางมาแบบอะไรอะรายละเอียดจ๋าคือมันน่าปวดหัวนะครับ เราเล่นเกมเราเล่นให้สนุกครับ อย่าไปปวดหัวกับมันนะฮะ เรา เราอย่าทำให้ตัวเองเครียดกับการเล่นเกมครับ เราเล่นเกมเพื่อความสนุกครับ อย่าทำให้ตัวเองปวดหัวเล่นนะครับ โดยการไปนั่งอ่านอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วนะครับ มันก็ มันก็ถือถือ ถ้า ถ้าถามว่ามันอ่านแล้วมันดีไหม มันก็ดีแหละว่าแบบ เออ เราจะได้รู้ว่า skill มันทำอะไรบ้าง แต่นะครับ เราเล่นเราก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับ อย่างพี่เนี่ย พี่ไม่รู้เรื่องส้นตีนอะไรเลยครับ นี่ พี่ไม่รู้เรื่องส้นตีนอะไรเลยก็ ก็ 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 ก็ไม่รู้เรื่องนะครับ อืม ก็ ก็ไม่รู้เรื่องครับ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มอัพ Cha-in แล้วนะครับ สองตัวนี้อยู่ในตัว อยู่ใน Solo Leveling ใช่ไหมเนี่ย อืม ถ้าจำไม่ถูกนะ ดูเหมือนว่าตรงนี้จะหลุดนะครับ เราต้องอัปเกรดตรงนี้ก่อนครับ กันมันหลุดครับ เดี๋ยว Cha-in เดี๋ยวค่อยครับ Cha-in ต้องรอครับ cutscene ต้องรอเรานะครับ อืม พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ได้กล่าวเอาไว้นะฮะ โอเค กันตัวหลุดแล้วตรงนั้น น่าจะได้สักระยะหนึ่งนะครับ เรามาดู skill ถัดไปของน้องชากันเลยดีกว่านะครับ อัปเกรดที่หนึ่งและอัปเกรดที่สอง อ่า เป็น damage เนี่ยเป็นตัว V อ่า การทำ skill เนี่ยเป็นตัว V แล้วนะครับ โจมตีเป็น เอ โอ อี หรือเปล่า ไม่ใช่ ทุยทุย เอ โอ อี อะไรล่ะ พูดมั่วอีกแล้วกู การโจมตีเป็นแบบทรงกลวยนะครับ ค่อนข้างช้าเลยนะครับ หกวิ นะ ทำอะไร อ๋อ ฟัน ฟันตรงๆ อย่างนี้เลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันดีอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ย โอเค เราอัปเกรดต่อไปเลยครับ ขั้นต่อไปเนี่ยเป็นดาบแสงนะครับ จะเป็นเหมือนว่าคูวงจะกว้างขึ้นนะ จากตัว V นี่กลายเป็นเหมือน อะไรไปแล้วก็ไม่รู้เนี่ย เหมือนนาฬิกาเลยนะครับ อืม ตอนนี้ก็คือตีห้านะครับ ตีห้าอย่างงี้ อ่า ก็มั่วซั่วไปหมดนะครับ เดี๋ยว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 มันจะหลุดหรือเปล่าตรงนี้ ตรงนี้ไม่หลุดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวน้อง Cha-in ก็เคลียร์ตรงนี้ไปได้บ้างแล้วนิดหนึ่งนะครับ โอเค คือ damage น้องเนี่ยก็ค่อนข้างจัดจ้านเลยนะ อืม เดี๋ยวจะลองอัพไปยันขั้นสุดท้ายเหมือนทุกๆคลิปนะครับ แล้วผมก็ย้ำทุกๆคลิปนะครับว่าอย่าซีเรียสอะไรกับการรีวิวตัวละครของผมมากนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยรีวิวแบบว่าไม่ได้ละเอียดมากนะครับ ถ้าอยากฟังแบบละเอียดก็แนะนำดูช่องอื่นนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะดูแค่วง skill มันเป็นยังไง การโจมตีมันเป็นยังไง แบบเท่ไหม คุณค่ากับการ Evo มาติด ไอ ดี ไหม ก็ ก็เชิญรับชมอย่างมีความสุขนะครับผม อ่า อ่า ยังไม่ ยัง ยังไม่ stage ถัดไปอีกอะเนี่ย หรือว่าจะมีแค่นี้กันนะ อืม น้อง Cha-in ของเรา แต่ว่าที่ว้าวเลยนี่ก็คือวางได้ห้าตัวนะครับ อืม วางได้ห้าตัวเลยนะครับ ค่อนข้างว้าวนะครับ อ้าว นี่เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็น Light of the End นะครับ อ่า ไหนลองดู ชึบ ว้าว คุณผู้ชมครับ คือคุณผู้ชมอย่าตกใจนะครับว่าจากวงใหญ่ๆ ทำไมวงแคบเหลือแค่นี้ คุณ คุณ มันไม่ได้ตีตรงนี้นะครับ มันตีตรงนี้ครับ นี่ อย่างนี้นะครับ วงอย่างนี้ครับ นี่ วงอย่างนี้ครับ มันไม่ได้ตีวงแคบๆตรงนี้ครับ มันตีวงอย่างนี้ ก็กึ่งๆ เอ โอ อี เนาะ แค่ข้างหลังมันเป็นจุดบอดนะครับ อืม จุดบอดคือข้างหลังเลยนะครับ อืม จุดบอดคือข้างหลังเลยนะครับ อันนี้ โอ้ อัปเกรดอีกนะครับ สูงสุดแล้วนะครับ หกพัน นะ damage ก็ไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่นะ หมายถึงว่า damage นะ อืม แต่ว่าด้วยวงที่ วงที่หวังผลของน้องเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็เนี่ยดูดิ คือเอาง่ายๆคือเรียก เรียกว่า เอ โอ อี ได้เลยอ่ะ มันหลุดอยู่แค่ข้างหลังเนี่ย นะ เออ แต่ว่า damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าแลกกับการที่ถามว่าคุ้มไหมนะครับ คุ้มไหม ผมว่าคุ้มนะ เพราะว่าน้องเนี่ยวางได้ห้าตัวเลยนะ เนี่ย อืม อีกตัว ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้านะครับ ตัวที่หกไม่ได้แล้วนะครับ วางได้ห้าตัวเท่านั้นนะ เนี่ย สี่ตัว ตัวนี้อีกหนึ่งนะ เออ ก็ผมบอกเลยว่าโคตรเจ๋งอ่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ คือถ้าเวลห้าสิบเนี่ย มันอาจจะตีแรงขึ้นก็ได้นะ อืม ประมาณนั้น แต่ว่า stat ระดับ A เนี่ย แล้วอัพตันเนี่ย damage ก็จะอยู่ที่ราวๆ หกพัน นะ ก็ตีกลมๆซะว่าถ้าสมมุติว่าเวลห้าสิบก็ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่เพราะว่าน้องเนี่ยวางได้ห้าตัวเลยนะ ก็ยังไงก็ไปพิจารณาแล้วก็ไป Evo กันดูเนาะ อืม แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ ห้าคลิปนะครับ การรีวิวไม่ว่าจะเป็นนารูโตะ โอบิโตะ ซาสึเกะ อีกริด อ่า แล้วก็ เจ้าอะไรอะ ซงจินอูนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับว่าตัวไหนมันน่า Evo บ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอ่าเบจิต้านะครับผมไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ